โอเคนะครับ ถัดมาเนี่ย คราวนี้อาหารต้องแบ่งเป็นหลายมื้อ ต้องเพิ่มโปรตีน ต้องคำนวณโปรตีน เพราะว่าระยะนี้คนไข้จะขาดโปรตีนมาก ที่สำคัญมากเลยนะครับ อาการกังวลเนี่ย นะครับ จะมากนะครับ ยาที่ใช้ใน คลายความกังวลเนี่ย ผมยืนยันว่าอาจจะได้ผลแต่ระยะสั้นนะครับ ยาที่ใช้กันในการแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งผมเคยใช้มาก่อนนะครับ ใช้กับคนไข้ แต่เรามี oil ที่วิเศษมากที่ใช้ตรงนี้นะครับ ที่เราใช้บ่อยๆ ก็คือ adaptive นะ อย่าลืม calming เนี่ยนะครับ elevation citrus bliss balance พูดบ่อยเลยนะครับ เพราะมันจำเป็นมากนะครับ ตอนนี้ โรคต่างๆ ในหมอแผนปัจจุบันเนี่ยที่ท่านวินิจฉัยที่อยู่ในระยะนี้นะครับ ระยะ induration มีอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่ ต่อมหมวกไตล้าพูดไปแล้วเบาหวานนะครับ เบาหวาน นะเบาหวานเราใช้ oil อะไรนะครับ fennel cassia นะครับ Smart and Sassy turmeric เราอาจจะเริ่มทีละตัวนะครับ ผมมีตัวอย่างคนไข้ที่จะนำเสนอ autoimmune นะครับ อันนี้ autoimmune ใช้อะไรบ้าง DDR Ply ครับ Zendocrine ครับ Ginger ครับ autoimmune นะครับ แล้วมีโรค autoimmune อีกหลายโรคนะครับ ulcerative colitis Crohn disease ซึ่ง อดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่ง ซึ่งท่าน ถึงแก่อสัญกรรมไปแล้ว ก็เป็น Crohn disease เนี่ยเป็น autoimmune นะครับ พวกนี้ autoimmune scleroderma โรคหนังแข็ง autoimmune ครับ แล้วก็ MS multiple sclerosis autoimmune autoimmune ก็ใช้โปรโตคอล เหมือน autoimmune ก็คือ DDR Ply Zendocrine Ginger นะครับ อย่าลืม อันนี้ตับอ่อนอักเสบใช้อะไรครับ ตับอ่อนอักเสบ ใช้ Zendocrine นะครับ marjoram coriander นะครับ ถัดมาอีก กระดูกบางครับ กระดูกบาง osteoporosis นะครับ เป็นไม้เบื่อไม้เมากับ การแพทย์แบบแผนเลยนะครับ ซึ่งผมเคยทำมาก่อนที่ให้ไปให้นี่นู่นนั่นไม่ค่อยได้ผลนะครับ แต่เรามีของดีมากนะครับ อันนี้ตัว osteoporosis oil ที่เราใช้นะครับ lemongrass นะ clove geranium ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายเนี่ยนะครับซีสที่หน้าอกนะฮะ fibrocystic breast cyst ที่ขอโทษนะครับ ซีสที่เต้านม ขอแปลเป็นภาษาแพทย์นิดหนึ่งจะได้เข้าใจ อันสุดท้ายเนี่ยครับ fibrocystic breast นะครับ oil ที่ใช้ clary sage ครับ sandalwood geranium นะครับ ถัดไปอีกระยะสุดท้ายนะครับ ผมเหลือเวลาอีก10นาที ผมจะไปเร็วๆระยะสุดท้ายเนี่ยคำว่า cancer ไม่ได้เรื่องเลวร้ายนะครับ เป็น end point เป็นจุดสุดท้ายของการดำเนินการโรคตั้งแต่ระยะที่ 1 มาระยะที่ 7 นะครับ มะเร็งนะครับ ถ้าเราไม่ได้รับการแก้ไขระยะที่ 1 ถึงที่ 6 ก็จะกลายไปสู่การเป็นมะเร็งนะครับ อยู่เฉพาะที่แล้วมีการกระจายไป มะเร็งผมเน้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกิดจากยีนที่มาจากกรรมพันธุ์ไม่เกิน 5%นอกนั้นสารพันธุกรรมเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเองที่ทานอาหารไม่ถูกใช้ชีวิตไม่ถูกนะครับ ที่ประมาณ 95% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่หลัง จากการทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์และการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้องนะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับ ผมจะ